ท่านผู้ชมเคยคิดบ้างไหมคะว่า ในโลกปัจจุบันที่ทันสมัยของโลกมนุษย์เรานี้ แล้วก็ในสมัยนี้นะคะ ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ ที่เขาปฏิเสธการใช้เทคโนโลยี ไม่ยอมใช้โทรศัพท์ ไม่ยอมขับรถเองหรือว่าไม่ใช้รถนะคะ ก็จะใช้รถม้ารถเกวียนเป็นยานพาหนะ สิ่งที่น่าแปลกและน่าทึ่งมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือกลุ่มชุมชนเหล่านี้นะคะ เขาอาศัยอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เดี๋ยวหยุดดูแป๊บหนึ่งนะคะ อยู่ที่อเมริกานะคะ อีกหลายๆรัฐเขายังใช้เสาไฟฟ้าเป็นเสาไม้อยู่เลยนะคะ กลุ่มชุมชนที่ Tukta พูดถึงนี่นะคะ คือเผ่าอามิชนั่นเองนะคะ กลุ่มชุมชนเหล่านี้นะคะ เขาจะมีลักษณะการแต่งกายที่ดูแบบว่ามีเสน่ห์แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเองมากๆเลยค่ะ Tukta ก็มีภาพประกอบให้ท่านผู้ชมชมไปด้วยนะคะ ในการแต่งกายของท่านหญิงแล้วก็ท่านชายแล้วก็ของเด็กด้วยนะคะ ว่าแต่งกายกันลักษณะแบบไหนนะคะ แล้วก็ในเรื่องทรงผมด้วยนะคะ เขาก็จะตัดเป็นแบบผู้ชายนะคะ เขาจะตัดผมทรงคล้ายๆหน้าม้านะคะ และเขาก็จะชอบไว้เคราด้วยค่ะ เผ่าอามิชเขาจะนับถือศาสนาคริสต์ แล้วก็คนเผ่านี้นะคะ เขาจะเคร่งครัดในศาสนามากๆ และเขาก็ไม่นิยมที่จะแต่งงานกับเผ่าอื่นๆ หรือว่าคนชาติอื่นๆค่ะ ส่วนมากและก็หลักๆเรื่องการแต่งงานเลยนะคะ เขาจะแต่งงานในกลุ่มชุมชนเผ่าเดียวกันค่ะ
สวยงาม
ส่วนเรื่องแต่งกายของผู้หญิงนะคะ ก็คือเขาจะชอบใส่เดรสหรือว่าใส่กระโปรงยาวนะคะ แล้วก็สีสันที่เขาใส่จะเป็นสีที่ไม่ค่อยฉูดฉาดนะคะ จะเป็นสีพื้นๆอย่างเช่นสีดำ สีม่วง สีฟ้าอ่อนๆ ชมพูอ่อนๆ ประมาณนี้ค่ะ ประวัติประเพณีของเผ่าอามิชนี่นะคะ ยาวมากๆเลยนะคะ แต่เดี๋ยว Tukta จะขอหยุดไว้แค่นี้ก่อนนะคะ จะหยุดเรื่องเล่านะคะอ้อท่านผู้ชมคะ ถ้าเกิดท่านไหนนะคะ รู้เยอะกว่านี้แล้วก็ มีประสบการณ์เรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าอามิชหรือว่าเกี่ยวกับ บ้านนอกอเมริกานะคะ อยากจะเอามาเล่านะคะ ก็เขียนคอมเมนต์แชร์เข้ามาได้เลยนะคะ แนะนำออกความคิดเห็นมาได้เลยนะคะ นี้นะคะ Tukta ก็จะพาท่านผู้ชมไปที่ฟาร์มของเผ่าอามิชซึ่งบ้านเขาจะอยู่ใกล้กับบ้าน Tukta มากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเผ่าอามิชที่ Tukta รู้จักเขาค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมในฟาร์มของเผ่าอามิชนะคะ อันนี้ก็จะพาท่านผู้ชมชมแบบว่าไม่ทั่วนะคะ อาจจะเป็นแค่ส่วนเล็กๆนะคะ อาชีพหลักของเผ่าอามิชต้นๆเลยนะคะ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าช่วงหน้าซัมเมอร์นะคะ เขาก็จะพากันปลูกข้าวโพด ปลูกถั่วเหลืองหรือว่าปลูกต้นยาสูบอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็หลายอย่างหลายๆอย่างทั้งผักทั้งผลไม้หลายๆชนิดค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอาชีพหลักๆของเขานะคะ เขาก็จะพากันทำฟาร์มวัว แล้วก็ฟาร์มม้า เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ก็แล้วแต่ครอบครัวไหนจะสะดวกทำฟาร์มแบบไหนนะคะฮันแน่พูดถึงฟาร์มม้าฟาร์มวัวไม่ได้นะคะ อดใจไม่ได้ค่ะ เดี๋ยว Tukta จะพาท่านผู้ชมเข้าไปชมฟาร์มของเผ่าอามิชเพื่อนบ้าน Tukta เองนะคะ
หิมะตกก็เลยเปิด
ดูสิคะว่าใครออกมาต้อนรับเรา
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อันนี้เป็นลิเชลนะคะ เจ้าของฟาร์มเพื่อน Tukta เองนะคะ <laughs> So cute <laughs> พากันดู
Like 15, 6.
อ๋อเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวจะพามาดูนม อ๋อ Yeah, you guys want to try to that?
See the milk?
Yeah, you guys see that before? No? <laughs> Yes.
Remember we went here before?
Yes. Pyramid horsey doggy. โอ้อันนี้ big horsey เลยนะคะ ว้าว Oh my. Do you put the milk in there?
Yeah.
Oh, this is the what is the you see the steam come out? What is it?
It's just
What is the steam coming out right now? What is it?
It's because it's warm in there and it's cooler out here.
Oh, okay, thank you. I thought you boil something in there. No?
Yeah, the milk warmed it up.
<laughs> Oh, okay, thank you. นี่นะคะ คือเขาแบบ โอ้ my goodness, look วิธีนมฟาร์มนะคะ อันนี้ลูกเขยนะคะ จองไว้เป็นลูกเขย ขยันมาก โอ้ ดูดูเขาจะเสียบใส่ในนั้น อ๋อ ว้าว Excellent. See, that's a nice warm milk.
It's not warm.
<laughs> Nice. Nice.
Down in and then see the white hose coming over to the bucket.
Yeah. Okay, nice. Let me wow. ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ